สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ นี่อยู่กับเกม Minecraft หนึ่งหนึ่งจุดห้าจุดศูนย์มี ไม่ใช่หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์เด็กหนึ่งจุดศูนย์จุดห้าเออ แอกแหลก โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกเออแหลก มันมีอะไรที่วัดเดงงมาก เล่นไปเล่นมาหายบั๊กเฉยอะ แม้แต่บั๊ก skin นะ ไม่ได้แค่บั๊ก skin นะ แม้แต่บางทีแบบเข้าเกมมาแล้วมัน reset ทุกอย่างเลยอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาถึงก็อยู่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้แหลกแหลกแหลก อืม โชคดีทุกคน แบบ โอ้นี่ก็ เราชีวิต อี พี หนึ่ง มาเป็น อี พี ศูนย์เรียบร้อยคลิปที่แล้ว นะ ซีซั่นสอง อี พี ศูนย์ ดูดิ โอ้โห โอ้โอ้โห ของดีเพียบ โอ้โห เจอ ดูได้เกิดมาเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็ได้เพชรเลย โอ้โห แอกแหลกด้วย โอ้โห เกิดมาเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็ได้เพชรด้วย โคตรโชคดี โอ้โห ยังไงดี อืม เมื่อแรกเราต้องตัดไม้ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี มีใครให้แลกของบ้างไหมท่านผู้ชมครับคือผมจะอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมนะข้าวมันเป็นอย่างนี้โอ้มันปลูกข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม เอ็น พี ซี อ๋อ เพิ่งคิดได้ว่ามันทำฟาร์มเองเองไปแล้วนี่หว่า เออดีดี ดีหรือไม่ดีวะเนี่ยไอ้มันนี่ก่อนของแรก อยู่นิ่งๆไม่เป็นไงวะ อยู่นิ่งๆสงสัยอยู่นิ่งๆไม่เป็น เอาไปเซิร์ฟมีอะไรให้ผมไหมโอ้โห อยากได้ข้าวอ่ะ อืม อ๋อ ไอคนนั้นมันดูดีนะเนี่ย โอ้ยแหลกแหลกอีกแล้วแหลก วันนี้ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ไปก่อนดีกว่า อืม ซึ่งท่านผู้ชมครับเราจะไม่ใช้เพชรในตอนนี้นะครับผม โอ้ยแหลก อืมถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็เปิดทีวีอยู่นะครับผม ขี้เกียจปิดอะ อือหือ หือแหลกแหลกแหลกเล่นไปเล่นมาหายบั๊ก skin ได้ไงวะเนี่ย เอองงเรื่องนั้นอยู่เลยอืม อืม อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ พี ซี Master เนี่ย เดี๋ยวคุณตันขาดคำตัดต้นไม้เสร็จแล้ว เพื่อความสะดวกสบายหรือเพื่อ เพื่อไอ้นั่นจะแน่นะ ถ้าตายของไม่ตก ว่ารู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันยังไม่มีคำสั่งไหน game rule keep inventory true มันเป็นเกม มันเป็น game rule ที่ทำให้ตายแล้วของไม่ตก แรดแรดแรดประชากรประชากรแหลกแหลกแหลก เออรู้ไหมอัปเดตเวอร์ชันแล้วน่าจะต้อง ต้องลบ อันนี้ไปนะโคตรโชคดีไอ้ผู้ผู้เสียดาย อุตส่าห์โชคดีขนาดนี้ แต่คงต้องลบไปเนื่องเนื่องจากมันเห็นว่ามีโอ๊ต มีอันใหม่ หรือว่ายังอัปเดตไม่ได้ อืม ทุบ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 ช่างมัน อือหือไอมานี่ดิ อืมขั้นแรกเราต้องขุดเหมืองซึ่งมีแร่ล่ะ ไม่เรายังไม่ใช้ มันเป็นของที่มีค่ามากๆเออ เออเออเออ เอ็น พี ซี ไม่รับเพชร อืม อืมอ่าเจอของเด็ดของตังของดงของดีแล้ว อ่า เออ เราเก็บของเขาเราก็ต้องปูพื้น ไก่เจ้าต้องมีคู่ก่อนนะถึง เจ้าจะ ผสมพันธุ์ได้งั้น <laughs> แหมทำฟาร์มไก่ไว้รอเลย ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่ต้องกุ๊กกุ๊กไม่ต้องกุ๊กกุ๊ก แหม ไก่เจ้าจงลงไปเย่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลากไก่อีกตัวมา นั่นคุณลุง เอ็น พี ซี เขามีอะไรแร่โอ้โหอะไรเนี่ย ฉันฟอส นะอะไรอะฟอร์เธอ อะไรมันไม่ได้เขียนว่าฟอร์ดวอลเกอร์ด้วยนะเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งขอดู แป๊บนึงขอตัวไป ดูอะไรนิดนึงก่อน เนี่ย ฉันมีฟอร์ดวอลเกอร์ไหม นบไม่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  ไม่ไม่ไม่ อ่ะกลับมาเป็นซีรอนเหมือนเดิม แค่ จี ยู ไอ เหมือนยิงสุดก็โอเคแล้ว ยิงเอาให้เหมือนบนคอม อาจจะ โอ้โหอะไรเนี่ย อะขุดข้าคือยอดนักขุดในตำนาน ตำนานจากการส้มตำ เข้าใจไหม เย้ เดี๋ยวจัดการตรงนี้แป๊บอันตราย อันตรายทุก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 ตี อันตราย อันตรายหรือจนกันแน่เนี่ย มันอันตรายตกไปแล้วขึ้นไม่ได้ถึงจะมีพี่แอกแต่มันก็ขุดช้า อาจจะเหอะ อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวต้นต้น sapling มันหล่นหรือยังวะ อ้าฮะหล่นทั้งสองต้นเลย ปลูกเลย และ บูแฟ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  อืม เปิดที ถ่ายคลิปไว้แปดนาที ไปแปดนาที จะฮึบ อาจจะ เฮ้ยเมื่อกี้บักเปล่าวะ วิธีการตัดต้นกระบองเพชรแล้วมันไม่หายไปเหรอ แบะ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  เฮือ เฮือนี่คือการปลูกแบบไม่ระวัง และด้านใต้ต้นกระบองเพชรมันมีอะไรสี สีไข่ไข่ ว้าวฟาร์ม เฮือ เอ็น พี ซี แย่งกูทำปะเนี่ยเมื่อกี้ เอ็น พี ซี แย่งคนทำเปล่าอ่ะ ข้าพเจ้าทำทำฟาร์มเองไม่ต้องห่วงคุณ คุณ เอ็น พี ซี คุณไปได้เลยเจน ทำไมต้องจริงเสียงสูงด้วยอ่ะ รู้ดิ ลุงครับมีอะไรขายบ้างอ่ะ โอ้โหแพงนะเนี่ยลุง ลุงครับมีอะไรขายบ้างอ่ะ โอ้โห หมวกเหล็ก ครับเองก็ได้นะ หาเหมืองก่อน โอ้ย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  ไม่มีเตียงเลยเออ เอาข้าวก่อนก็ได้ เอาซอยอยู่ เอาคลิปนี้สักสิบนาทีก่อนดีไหมวันนี้ เดี๋ยวต่อคลิปหน้า เดี๋ยวมีตอนแน่ อาจจะคือเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆแกะใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่มีดาบอ่ะ นี่ครับตรงนี้ก็ได้วะ จะคือ อาจจะเอา มืดแล้วอ่ะ โอ้ เฮ้ยแกะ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 ขอข้าน้อยแกะ แกะแกะ แกะ คิติคอลฮิตคิ เราจะได้เอาขนนายไปทำเตียง เราจะได้เอา เอาเตียงไปทำขนนาย เอาเลยครับโอ้ อะไรเนี่ยนี่มันแอมอลนะ ลากลากโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โหไปละ อะไร อะไรมันวะ โอ้โหเกิดเยอะเยอะโคตร เกิดเยอะเลยขนาดนี้ ตบตีตีร่างกายไม่ได้ ว้ายโอ้ยแลกแลกไอ้บอยให้มันตายก่อนที่เราจะตีมันวะ โอ้โหจะตายกันอยู่แล้ว ประตูบ้านใครอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก ตอนนี้ขอทำเซตเป็นฉุกฉุกเฉินฉุกเฉินทำเซตแป๊บ ฉุกเฉินมันฉุกเฉิน ไอ้ผู้ใดอะ ต้อง สร้างความปลอดภัยโดยการม็อบ คาบีคาบีบีเดอะไซคา นี่ไงวะ เอ็น พี ซี เอ็งไปเจอซอมบี้ทรายมาใช่ไหมไอ้บี้ทรายมันอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมวันนี้แหลกเยอะนะเนี่ย เอองั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye บาย วันนี้ทำคลิปโหลดว่ะ เอาจริงโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye